สวัสดีครับ ผม ในฐานะที่มารับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอน คนใหม่ของมุกดาหารลำโขง ก็ อยากเชิญชวนพี่น้องชาวมุกดาหารนะ เข้ามาเชียร์ นะเป็นกำลังใจให้ทีมมุกดาหารลำโขง ผมว่ามันจะมีสิ่งอะไรดีๆ จากการปรับเปลี่ยนอะไรสิ่งอย่างที่ผมเข้ามามันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม ก็อยากตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเกิดมีแรงใจแรงเชียร์เข้ามานะมาให้กำลังใจทีมมุกดาหารลำโขงผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะผมอยากมีให้พวกท่านมีส่วนร่วมนะไม่มากก็น้อยเชิญชวนครับเข้ามาเชียร์ อย่างน้อยก็เป็นทีมจังหวัดของเรานะมาช่วยกันเชียร์ตรงจุดนี้นะผมอยากให้ตรงนี้เป็นทีมเดียวของคนมุกดาหารให้หมดนะไม่จำเป็นต้องเป็นทีมของใครแต่อยากให้เป็นของมุกดาหารเลยนะแล้วต่อไปวันข้างหน้าลูกหลานต่อไปมันก็ได้มาเล่นกีฬาเล่นการต่อเนื่องไปในวันข้างหน้าก็เชิญชวนตรงจุดนี้นะครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆชาวมุกดาหารลำโขงนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราต้องลงแข่งนะครับ แมตช์เหย้าครับพบกับเกษตร FC ก็ขอฝาก เชิญชวนแฟนๆนะครับ พี่น้องนะครับเข้ามาชมนะครับเข้ามาเชียร์นะครับให้กำลังใจให้กับ ลูกหลานของเรานะครับชาวมุกดาหารลำโขงเราเพื่อให้ได้ชัยชนะนะครับ ในเลข2นี้นะครับเราก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายอย่างนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับแฟนๆบอลนะครับทุกๆคนนะครับเข้ามาเชียร์และมาชมกันเยอะๆนะครับครับ
สวัสดีครับ ผมวิศนุมุกดาศิริกุลนะครับ เป็นในฐานะที่เป็นกัปตันทีมของ ทีมสโมสรมุกดาหารลำโขงนะครับในเลกที่2นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นการเปิดเลกที่2นะครับเป็นการเปิดเลกที่2สำหรับ การแข่งขันฟุตบอล AIS Regional League นะครับหรือว่าลีกภูมิภาคนะครับสำหรับภาคอีสานของเรานะครับ พรุ่งนี้เป็นแมตช์แรกนะครับที่เราจะเริ่มเล่นในเลกที่2นะครับซึ่งเราได้โอกาสดีในการที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาฬสินธุ์ FC นะครับวันนี้ ในเลข2นี้เราได้เสริมทัพนักเตะใหม่มาจำนวน8คนนะครับซึ่งเป็นนักเตะฝีเท้าดีนะครับมีทั้งต่างชาติมาจากอียิปต์นะครับแล้วก็มาจากแคเมรูนนะครับซึ่งเป็นตัวนักเตะระดับ เกรด A นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความหวังของทีมเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่สำหรับทีมนะครับในเลกที่2นี้ก็ขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทีมมุกดาหารลำโขงของเรานะครับพรุ่งนี้
ขอเชิญชวนแบบภาษาอีสานหน่อยครับ
ถือว่าเป็นการ ประเดิมนะครับ
ขอเชิญชวนภาษาอีสาน
ก็ ในฐานะที่ลูกอีสานนะครับขอพูดอีสานด้วยแล้วกันนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวมุกดาหารเฮานะครับชาวมุกดาหารของเฮาพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในเมืองหรือว่าต่างอำเภอนะครับก็ขอให้เขามาซอยเชียร์กันหลายๆนะครับมื้อนี้ม่วนแน่นอนครับเพราะว่าเขาเสริมใหม่นะครับทั้งนักเตะใหม่8คนแล้วก็โค้ช ผู้มากโดยประสบการณ์นะครับและเป็นโค้ชที่มีฝีมือนะครับในการเขามาทำทีมในลีก2นี่รับรองครับว่าพวกผมเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นชัยชนะ มือมั่นใจครับและมัดต่อไปนะครับมั่นใจแน่นอนครับขอบคุณครับ